สวัสดีครับผม วันนี้มีรถเข้าใหม่มาแนะนำครับกับ Chevrolet TRAILBLAZER 2.5 LT เกียร์ออโต้ปี 2019 ครับผม เป็นตัวขับ 2 นะครับ สีขาวสวยรอบคันนะครับ มีชุดแต่งเป็นกระจังหน้า โป่งซุ้มล้อนะ แม็กยางเบิกให้ใหม่ครับผม คันนี้ช่วงล่างแน่นๆครับผม เครื่องเกียร์ดีไม่มีปัญหาใดๆ เกียร์เข้าชิดไม่มีกระตุกครับผม ยางเป็นยาง RT ครับนะเบิกให้ใหม่ครับผม เครื่องยนต์เป็นเครื่องเดิมครับ ไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นครับผม ภายในสวยสะอาดเบาะเป็นเบาะหนังครับผมนะ คอนโซลเดิมวิทยุจอทัชสกรีนเดิมๆครับผมจากโรงงานนะ เกียร์ออโต้เข้าชิดไม่มีกระตุกครับผม พวงมาลัยเดิม มัลติฟังก์ชันปรับ เพิ่มเสียงลดเสียงรับโทรศัพท์ได้ครับผม เลขไมล์อยู่ที่ 80,000 กว่าเท่านั้นครับผม กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ล็อกออโต้ กระจกขึ้นลง 4 บานครบคัน เบาะเป็นเบาะหนังครับ สมบูรณ์ไม่มีขาดนะ สวยสดงดงามขนาดนี้ครับผมสนใจติดต่อเข้ามาครับนะเบอร์โทรอยู่ในท้ายคลิปตรงนี้ครับ สนใจก็วิดีโอคอลชมรถได้ครับ ส่งฟรีทั่วไทยครับผม